โอ้ย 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 ลมพันนี้อ่ะดิ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไหวกินข้าวสักนิด ว้าย โอ้ย ย่างปลาพอเสร็จพี่น้อง ลมพัดเกิน อ้าย โอ้ย อย่ามาเลยแต่พี่น้องกัน ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงหวาพี่น้องเอ้ย กินกลางลมกลางฝนเลยพี่น้อง แลตะนูมานูครับเสียง แต่พี่หลวงจงนี่แขบกินพี่น้อง วันนี้มาแลแกงของพี่หลวงจงครับ วันนี้พี่หลวงจงแกงส้มพี่น้องเอ้ย แกงส้มปลาสีเสียดครับ แล้วก็ใส่ส้มกุ้งครับพี่น้อง ทอดลูกเขือ ทอดผักกาดส้มๆ ครับพี่น้องเอ้ย แลตะ ยวบ ยวบพี่น้อง แล้วก็นี่พี่หลวงจงย่างปลาพี่น้อง ปลาเหรนมั่งครับ ปลาหลังแข็งมั่งครับพี่น้อง แล้วก็พี่หลวงจงทอดปลา ทอดขี้มิ้นพี่น้องเอ้ย แลตะครับ เดี๋ยวทำน้ำชุบก่อนพี่น้อง ใส่ส้มนาวเลยครับ วันนี้ทำน้ำชุบกุ้งสดนะครับ แย่เลยพี่น้อง ลมก็พัด นะครับ แล้วก็มาแลผักหนอกของพี่หลวงครับ วันนี้มีลูกเขือพี่น้องเอ้ย สองแบบครับ แล้วก็ผักก้านจองครับ ลูกเขือหล่นพี่น้อง ฟักต่อเบาครับพี่น้อง แล้วก็นี่ระน้ำครับ ผักกาดร่ายพี่น้อง แล้วก็ผักริ้นนาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่หลวงจงกินข้าวก่อนหวาพี่น้องเอ้ย ไปเลยปะนั้นน่ะลม ยวบ ยวบพี่น้อง อย่ามักเลยพี่น้องเอ้ย ไป เต็มปากเต็มคำ ยอดระน้ำครับพี่น้อง ยอดระน้ำนี่ เดี๋ยวนะครับ กุ้งสดเลยพี่น้อง เดี๋ยวนะครับ ขอบคุณมากพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามพี่หลวงจงทีนะครับ พี่หลวงจงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้อง แลโตพี่หลวงพี่น้อง เม็ดเม็ด ไม่เป็นหนอนเลยครับ ปลาย่างพี่น้องเอ้ย แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง ยวบ ยวบ พี่น้อง พี่หลวงจงไม่โดดแล้วพี่น้องเอ้ย อีโอแล้ว